ก็ ลงตัวแล้วนะครับ พร้อมแล้วคู่บนเวทีคู่ที่5แดงเพชรอานนท์ ศิษย์ซ้อนิดน้ำเงินสิงห์ดำ ศ.ศักดิ์ศิลา นะครับกรรมการ ตรวจความพร้อมเรียบร้อยแล้วก็เช็คดูว่านะครับคู่นี้ขอชกกันแค่3ยกว่าอย่างนั้นนะครับ ครับไหวคู่ฉบับย่อๆนะครับเสร็จแล้ว ครับคู่6นะครับอย่าให้ช้านะครับสรัญยูกับก้องชัยวัฒน์นะครับคู่ต่อไป ไอสรัญยูกับก้องชัยวัฒน์นะครับในคู่ต่อจากคู่นี้ แล้วก็คู่ที่7ก็จะเป็นแสนเก่งกับโพชัยเล็ก นะครับคู่8นะครับกุมารทองนะครับโรงเรียนกีฬาหนองคาย มายกแรกยกที่1ไม่มีเหลี่ยมมีเชิงนะครับใส่ได้ใส่เลย ไม่รู้ว่าใครจะโดนก่อนกัน แท็กมา เอาไปเคลียร์ข้างนอกเคลียร์ข้างนอกครับ เพชรอานนท์แดงครับสิงห์ดำน้ำเงิน มา นี่สวนแข้งขวา เอาไม่รู้ใครหมู่ใครจ่าละตอนนี้ นะครับทั้งเพชรอานนท์และก็สิงห์ดำ มีโอกาสด้วยกันทั้งคู่ ออกอาวุธแลกอาวุธกันอย่างนี้
จิ้มเลยนะจิ้มเลย
เพชรอานนท์แดงนะครับสังเกตที่นวมนะครับส่วนสิงห์ดำน้ำเงินนวมสีน้ำเงิน
เดินเลยอย่าไปยานมัน
เกมยกแรกยกที่หนึ่งแข้งขวาไปก่อนเพชรอานนท์
อย่าหนีไปอย่าไป จิ้มจิ้มจิ้ม
แข้งซ้ายคืนบ้างสิงห์ดำ ถีบไว้สิงห์ดำ แข้งขวา เพชรอานนท์สิงห์ดำก็กระแทกหมัดเข้ามาเหมือนกัน แข้งขวาพับนอกทีนึงต่อยขวาสวนบัตรมาเหมือนกันสิงห์ดำ ต่อยมาถีบไปถีบซ้ายเข้ามาต่อยขวา ต่อยขวาคืนเหมือนกันสิงห์ดำ โอ้โหโดนไม่ซ้ำเยี่ยมกรรมการก็เบียดเข้าแยกทั้งคู่มาว่ากันต่อว่ากันต่อเอาละ ไม่รู้เหมือนกันละใครชะมูหรือจ่าทางฝั่งมุมน้ำเงินนะครับมวยชกเวทีมาตรฐานมาแล้วนะครับแก้ทางมวยให้กับทางสิงห์ดำ ต่อยซ้ายเข้ามาสิงห์ดำ แข้งซ้ายสิงห์ดำ สิงห์ดำเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับกาขวาออกเพชรอานนท์เป็นมวยถนัดขวา ขวากับซ้ายครับชิงจังหวะกัน ถีบไว้เพชรอานนท์ แหวกด้วยซ้ายสิงห์ดำ แข้งซ้ายมาไม่ถึง ถีบซ้าย ของสิงห์ดำ พยายามจะถอยซ้ายอ่านเกมกันครับเพชรอานนท์ ถอยฉากห่างหลบไปได้ก่อน แข้งแรกมาต่อยซ้ายแรกหมัดขวา คุณทีคุณผมทีละนะครับ แข้งมาคืนแข้งหมัดมาหมัดไปต่อยขวาหมัดคืนแข้งขวามาต่อยซ้ายต่อยซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวา มา ก็มาอีกทีไม่รู้เหมือนกันละตอนนี้ นะครับดีดีด้วยกันทั้งคู่นะครับเพชรอานนท์ก็สิงห์ดำต่อยกับแข้งขวาเพชรอานนท์ถีบซ้ายไว้สิงห์ดำถีบซ้ายถีบซ้ายต่อยมา ซ้ายหลุดต่อยหลวงซ้ายต่อยบนต่อยล่างต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาต่อยซ้ายสิงห์ดำ ล่วงลงไป กรรมการต้องสุภสิริเข้านับ นะครับ มา นับถึง8กรรมการก็เปิดโอกาสนะครับว่ากันต่อ ขวาซ้ายเตะแล้วขวาตาม วงในแทงนี้ ถีบในไว้สิงห์ดำหมดยกที่สองครับผม
ฟอดฟอดห้ามเดินนะถอยถอยถีบถีบ ถีบมันไปถีบไป
ยก ที่สามสุดท้ายเริ่ม แยกซ้ายไว้หมัดหนึ่งสิงห์ดำ แข้งขวาทีหนึ่งเพชรอานนท์
ถีบไปถีบไป
แข้งขวาพับนอกเพชรอานนท์ เสียไปนับหนึ่งนะครับยกนี้ต้องขยัน คูณสองเลยทีเดียวสำหรับเพชรอานนท์ นะครับต้องเอาคืนให้ได้นะครับต้องบี้ให้สิงห์ดำหมดให้ได้ นะครับ ถ้ามอช้าชกเกมรับนี่สิงห์ดำก็ อยู่แบบสบายว่าอย่างนั้น จะไล่จนหรือเปล่าเพชรอานนท์ นะครับพื้นที่วางแข้งขวามาก่อนแข้งขวาทีหนึ่ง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 มา ยังว่าไง ยังดีหรือเปล่าสิงห์ดำ เอาได้อีกไหม เมืองพอไม่มีนะครับ เมืองพอยังไม่มีอย่าคิดเอาเองอย่าคิดเอาเองว่าตัวเองทำแค่นั้นแล้วพอ นะจะทำได้อีกหรือเปล่าต่อเนื่องหรือไม่เพชรอานนท์ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ครับอยู่ที่เราละนะครับเสียไป หนึ่งนับครับในยกสองโดนนับแปด จะขยันแค่ไหนนะครับถ้ามัวแต่ช้าคิดนานนี่ก็เป็นโอกาสของสิงห์ดำละหายใจหายคอ จะบี้ได้ เร็วแค่ไหน เห็นไหมเจาะยางได้หรือเปล่า ดูที่ว่าเพชรดำจะทำได้ไหม หมดยกเสียก่อนแล้วนะครับมา ประคองตัวรอดไปได้นะครับสิงห์ดำ ขอโทษขออภัยกันแล้วนะครับกรรมการครับใบคะแนน มีลูกแปดมาค้ำไว้นะครับงั้น สนุกเลยทีเดียวนะครับสิงห์ดำส.ศักดิ์ศิลาครับชนะคะแนนไปเมื่อชกกันครบ3 ยกนะครับ ถ้าไม่ได้ลูกนับแปดในยก2เนี่ยก็